วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะคนค่ะเราจะลองมาแต่งหน้านะคะ อันดับแรกให้คุณใส่รองพื้นไปเลย เอาจนโต่นเลยนะคะ จะได้สวย เอาจนโต่นเลยนะคะ จะได้สวยทุกคน วันนี้วันหยุดค่ะเลยมาทำคลิป เอาให้โต่นเลยนะคะ ถ้าไม่โต่นไม่สวยค่ะคุณแม่ ต้องโต่นเหมือนลูกสาวนะ ต้องเอาให้โต่นเลยนะคะ อุ้ยหน้าเลิศมากแม่ แล้วก็แต่งไปเรื่อยเลยนะคะ แล้วก็ใส่บีบีครีมไปเรื่อยนะคะกันแดดเนาะ เพื่อเราออกไปเราจะไม่ไม่ ไม่ดำเหมือนเขาเนาะก็ทาไปเลยค่ะ รับรองแต่งหน้าแบบที่หนูสอนโดนผัว แน่นอนค่ะ ทาไปเลยนะ ลงพื้นให้รองพื้นลงให้เลิศๆนะคะ หน้าโตนยิ่งดีเนาะ บอกเลยแต่งหน้าแบบนี้โดนผัวเย็ดแน่นอน นั่นเราก็จะส่วนค่ะต่อไป ต่อไปเราก็จะลงไฮไลท์นะคะ ถ้าไม่งงก็ดูได้ อุ้ยเราลืมค่ะเราจะไปแต่งหน้าเป็นคนบ้านนอกในวันนี้ แต่งให้สวยไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะ สวยต้องกรีดแบบนี้นะ เห็นไหมก็สวยนะทีนี้เนาะ แล้วก็สักปากไปเลยนะคะ นี่จะได้สวยเนาะ ลงให้เข้มๆเลย ก็สวยแหละทีนี้ ต่อไปก็ทาปากเลยนะคะ โอ้ยพอไหมมึงว่าเท่านี้นะอีดอก แล้วก็เขียนคิ้วค่ะ โอ้ย การเขียนคิ้วก็ไม่ยากค่ะ เอาลิปทาเลย แบบนี้นะ อุ๊ยหน้าฉันเหมือนดาราเกาหลีเลยค่ะ ต่อไปลงไฮไลท์เลยนะคะ นี่แหละลงไฮไลท์ของจริง แล้วก็ปัดนะคะ ปัด ปัดแบบนี้ ดังสวยไหมล่ะ จะบอกว่าสวยค่ะ ต่อไป ต่อไปเราก็จะทาแก้มกันนะคะ ต้องให้แดงกว่าพระอาทิตย์นะคะ จะได้สวย นี่เห็นไหม ให้เป็นวงกลมนะคะ นี่แบบนี้ สวยไปละ ต่อไป ทาลิปชั้นที่สองนะคะเอาจนเข้ม เอาทุกสีที่มีรวมกันให้ได้ค่ะแบบเอาลดๆเนาะ แล้วก็แต่งปากเลยนะคะใหญ่ เห็นไหม ให้แบบนี้ดีนะ แล้วก็ทำไมมันมีรอยนิดหน่อยเนาะ เห็นไหม อย่าลืมเติมขี้ฝอยนะคะแบบมีสิวเยอะๆ ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ทำการศัลยกรรมหน้าไปที่เรียบร้อย ฉีดขาวมา ตัดปีกจมูกเสริมดั้งนะคะ สีขาวนี้สวยมาก เราอีกหน่อยนะเราก็จะสวยแล้ว ก็จะมาบอกนะคะว่าวันนี้ก็ไปศัลยกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเคยหน้าดำมีสิวเนาะก็ ลดลงเยอะมากเห็นไหม ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไร ก็บอกเลยว่าสวย ไปศัลยกรรมมาที่เกาหลีนะคะจะบอกว่า ก็หมดเยอะนะเกือบล้านอะ ไม่ได้ทำหลักยิมตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดไปทำก็จะสวยกว่านี้เนาะ เห็นไหม ปากก็ได้แล้วตรงนี้ได้ เหลือแต่ลักกินมันตรงนี้นะไม่มีเลย ใช้เวลาฟักฟื้นประมาณ ยี่สิบ วันนะคะสำหรับการศัลยกรรมครั้งนี้ ก็เกือบจะ เดือนหนึ่งเนาะ แต่ก็ความสวยเราก็ทำได้ ยังไม่ได้ไปทำตาสองชั้นนะ แล้วก็ยังไม่ได้ไปเสริมนมเลย เพิ่งทำแค่เสริมดังตัดปิดจมูกเนาะ แล้วก็ ฉีกขาวมา ก็ถือว่าเยอะแล้วนะตอนนี้เนาะ บาย